สวัสดีครับ สวัสดีสำหรับมิตรรัก เอฟ ซี ทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้เรามีรถแมคโครนะครับ อ่าคันนี้จะเป็นแมคโคร โกเวโก้นะครับผมอ่า แมคโครโกเวโก้ เอส เค สองร้อย Mark Five นะครับตัวนี้เป็นรุ่นห้านะครับผม พร้อมใช้งานครับผม มาพร้อมกับ อ่าในราคาพิเศษครับ มาในราคาพิเศษไปเลย จากสามแสนเก้าหมื่นบาท เอาไปสามแสนห้าหมื่นบาทพอนะครับผม เครื่องดีปั๊มแรงครับ อ่า พร้อมใช้งานเลยนะครับ ไฟฟ้าใช้ได้ปกตินะครับ โซ่ช่วงล่างสวย เอวแน่นครับ ตัวนี้ อ่า มาในราคาพิเศษเอาไปสามแสนห้าหมื่นบาท อ่า ราคานี้ลูกค้ารับเองนะครับ สำหรับ เอส เค สองร้อย อ่า ตัวนี้เป็นรถไถแชมป์ เอส แอล เอ็กซ์ สามห้าสี่ นะครับผม ขนาด สามสิบห้า แรงม้านะครับ เครื่องยนต์ สาม สูบ อ่า ตัวนี้เป็นรถขับเคลื่อน สี่ ล้อ โฟร์ wheel นะครับผม ขนาด สามสิบห้า แรงม้า อ่า วันนี้มา ตัวเปล่านะครับ ตัวเปล่า ในราคาเบาๆ ในราคาย่อมเยานะครับ จากปกติขายอยู่ เก้าหมื่น บาทนะครับ สำหรับคันนี้วันนี้ จัดโปรโมชั่นรัวๆ สุดพิเศษ เอาไปเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทพอนะครับผม แถมยังบริการส่งฟรีนะครับ ไม่เกิน สามร้อย กิโลเมตรนะครับ อ่า พี่น้องสามารถ มาดูรถตัวจริงได้ที่สาขาสี่นะครับ ร้านพิทักษ์บุรีรัมย์นะครับ ร้านตั้งอยู่ที่ สี่แยกไฟแดง สระหวาน นะครับ เยื้องๆกับโลตัสลำปลายมาศนะครับผม อ่า อยู่ติดทางหลวงเส้นสองสองหกนะครับ ใจกลางอำเภอลำปลายมาศเลยนะครับผม อ่า ตัวนี้ก็ มา อุปกรณ์ตัวเปล่านะครับ ตัวนี้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้น ส่งฟรีไม่เกิน สามร้อย กิโลเมตร สนใจยังไงโทรมาครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ แปด สาม เจ็ด เก้า เก้า แล้วก็อีกหนึ่งเบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง สอง ห้า ห้า แล้วเรายังมีรถอีกมากมายนะครับผมให้บริการพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นรถไถนา รถเกี่ยวข้าว รถแมคโคร รถหกล้อ รถสิบล้อนะครับผม สนใจยังไงติดต่อเข้ามาครับ มาดูรถตัวจริง มาทดลองขับ มาทดลองใช้งานก่อนตัดสินใจก็ได้ครับผม รับแลกเปลี่ยน รับตีเทิร์น รถทุกชนิดเหมือนเดิมนะครับผม สนใจยังไง มาทดสอบระบบ มาทดลองขับกันครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ดูการทำงานไปเรื่อยๆกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับทุกคลิปทุกวิดีโอที่นำเสนอไป เป็นรถไถยี่ห้อโคโนวานะครับ รุ่นที่เอส ห้าห้าสี่เป็นขนาดห้าสิบห้าแรงม้านะครับ เครื่องยนต์สี่สูบนะครับผม ตัวนี้จะเป็นแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังเป็นเกียร์ shuttle นะครับ อ่ามาพร้อมอุปกรณ์ดันหน้าผานหลังนะครับ สำหรับคันนี้ โอ้ ยางหน้ายางหลังสภาพดีครับยางหน้านี่ถือว่าไม่ละครับ ยางหลังก็ถือว่าสภาพ ยังประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ มาพร้อมอุปกรณ์ ดันหน้าผานหลังนะครับ อุปกรณ์สองชิ้น อ่า ตัวนี้ ทางร้าน บริการ เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พร้อมเรียบร้อยนะครับ อ่าตัวนี้เป็นรถสองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อเนาะขนาดห้าสิบห้าแรงม้า รถกะเป็นรถขนาดกลางครับ ลุย งาน หน้าได้งานไร่ได้นะครับได้ทั้งสองระบบเลย ลงลงหน้าก็ได้ หรือว่าจะไถ ปลูกมันปลูกอ้อยหรือว่างานสวนปาล์มนะครับ อ่างานสวนก็ได้ อ่า ถือว่าสภาพเดิมๆเลยครับตัวนี้ ที เอส ห้าห้าสี่นะครับ มาพร้อมอุปกรณ์ดันหน้าผานหก เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พร้อมเรียบร้อยนะครับผม ส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรในราคาเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่าของแถมยังเหมือนเดิมครับ เบียร์หนึ่งลัง น้ำอัดลมหนึ่งลัง ข้าวสารหนึ่งกระสอบ น้ำเปล่าอีกสิบแพ็คไปเลยครับ ส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรพี่น้องท่านใดสนใจนะครับ โทรติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า เจ็ด แปด เก้านะครับ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ แปด สาม เจ็ด เก้า เก้า แล้วก็อีกหนึ่งเบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง สอง ห้า ห้าครับ
ถ่ายใกล้ๆดิเขาจะดูไว้ ถ่ายข้างหลัง ข้างบน เนี่ยถ่ายอย่างนี้นี่ อ่า แล้วก็ถ่ายท่อฝั่งนู้นเลยเดี๋ยวเร่งเครื่องให้
ห้องไหน
ห้องบนเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บ ห้องอยู่ไหนวะ
ถ่ายให้มันเห็นรถอ่ะ
เห็นแล้ว
เอาโยถ่ายข้างหลัง ไม่ต้องวิ่ง